ชมดูข่าวการระมัดระวังด้วยนะคะ ตอนนี้ fake news ก็มีมาอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน ทีนี้มีอีกจุดหนึ่งที่ทำเอาชาวบ้านทั้งสองฝั่งตกอกตกใจกันนะคะ ที่ด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์เมื่อวานนี้จู่ๆเกิดเสียงคล้ายๆระเบิดดังขึ้น
ค่ะ
หลายคนก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่ามีการปะทะกันหรือไม่ ปรากฏว่าพอตรวจสอบเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้เป็นเหตุการณ์ที่คนงานกัมพูชาเนี่ยขับรถแบ็คโฮเพื่อจะเคลียร์พื้นที่หลังบ่อนคาสิโนฝั่งเขา และปรากฏว่าระหว่างขุดไปไปเจอระเบิดที่ฝังอยู่ใต้ดินตัวของคนงานกัมพูชาเองก็ได้รับบาดเจ็บรถแบ็คโฮก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันนะคะไปดูภาพเหตุการณ์นะคะนักข่าวรายงานว่าเจ้าที่ฝั่งกัมพูชาเนี่ยต้องเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บแบบนี้เลยเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนที่ทางด่านฝั่งกัมพูชาจะเปิดแผงเหล็กกั้นประตู
បាទមាន ករណី
ที่จุดผ่านแดนถาวรช่องจอมตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
ផ្ទុះ មានតោន មួយបាទមុត នឹងបន្តិច តែអត់គំរាម ដល់អាយុជីវិត ទេ
จู่ๆเกิดเสียงคล้ายระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวฝั่งกัมพูชาเลยนะคะ
គ្រាន់តែ ខូច ម៉ៃក្រូ តែប៉ុណ្ណោះ នេះសំណាង នៅក្នុង 1000 គ្រោះថ្នាក់
ฝั่งไทยเองก็ได้ยินเหมือนกันทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยตกอกตกใจกันโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาเนี่ยมายืนรอกำลังจะเดินทางกลับประเทศกันจำนวนมากตกใจนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
បាទ គឺបែកតិច ដៃម៉ៃក្រូ កញ្ចក់ គឺបែក តិចតែម្ដង បាទហើយជន ដែល បាទអេស្កា ហ្នឹង គេបញ្ជូន ទៅ មន្ទីរពេទ្យហើយ បាទ មិនមានគ្រោះថ្នាក់ដល់ អាយុជីវិត ទេ
จากนั้นปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ของไทยก็มีการตรวจสอบข้อมูลก็ไปได้คลิปนี้มาเป็นอุบัติเหตุนะคะที่เกิดขึ้นกับชาวกัมพูชาเป็นคนขับรถแบ็คโฮที่กำลังไปเคลียร์พื้นที่หลังบ่อนคาสิโนฝั่งกัมพูชานี่ต้องแบกออกมากันแบบนี้นะคะ
បាទ គឺផ្ទុះ មាន តោន
คือปรากฏว่าระหว่างที่กำลังขุดแบ็คโฮขุดดินอยู่ไปเจอระเบิดไม่ทราบชนิดและเกิดเสียงระเบิดดังขึ้นระเบิดเนี่ยทำงาน
បាទមាន ករណី
ทำให้ตัวบุ้งกี่ของรถแบ็คโฮพังเสียหายกระจกรถเนี่ยแตกกระจายเลยส่วนคนขับก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ផ្ទុះ មានតោន មួយ បាទមុត នឹងបន្តិច តែអត់ គំរាមដល់ អាយុជីវិត ទេ គ្រាន់តែខូច ម៉ៃក្រូ តែប៉ុណ្ណោះ
ผู้เกี่ยวข้องก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลเร่งด่วนก็ขอให้ปลอดภัยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็สะท้อนว่า
នេះសំណាង នៅក្នុង 1000 គ្រោះថ្នាក់ បាទគឺ បែកតិច ដៃម៉ៃក្រូ កញ្ចក់ គឺបែកខ្ទេចតែម្ដង
เอ๊ะทางฝั่งกัมพูชาเขายังมีเรื่องของระเบิดหรือว่าจุดที่เป็นจุดเปราะบางด้วยหรือเปล่านะคะ
បាទហើយ ជន ដែល
มันมีระเบิดที่เขาฝังกันไว้ตั้งแต่สมัยสงคราม
បាទអេស្កាហ្នឹង គេបញ្ជូន ទៅ មន្ទីរពេទ្យហើយ បាទ មិនមាន
โอ
เวียดนามด้วยนะคะ
គ្រោះថ្នាក់ដល់
้
คุณผู้ชมแล้วก็กลายเป็นว่าตัวเองนั่นแหละไปขุดแล้วก็ไปโดนระเบิด
អាយុជីវិតទេ គឺផ្ទុះ
ค่ะ
ของฝั่งตัวเองย้ำว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในฝั่งกัมพูชานะ
មាន តោន។
ค่ะ
คะ